สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม ในหมู่บ้านโมเดิร์นระยอง
เฮ้ย
<laughs> น้ำเริ่มสูงกว่าเดิมปะคะ
เริ่ม
ตอนนี้เราเพิ่งขนของจากหมู่บ้านพี่เกษมเพิ่งเสร็จ กำลังจะออกไปเปลี่ยนรถ ระดับน้ำค่อนข้างสูง
เยอะมาก
กลัวโทรศัพท์ร่วง
เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
<laughs> ถึงขั้นขนรถออกไปเลยทีเดียว โอ้ย
เอาเอารถออกโดยการใช้รถขนรถ
ใช้รถขนรถ
ไม่งั้นขี่ไม่ได้ ไม่ใช่รถเสียนะ แต่ใช้รถขนรถ ไม่งั้นไม่มีรถใช้ เพราะว่าข้างในตัวบ้านออกไม่ได้เลยครับ
สูงมากอ่ะ ไม่เคยเจอ
อ่านข่าวโดยเจ
ยังไม่อ่าน <laughs> เข้าไปข้างในอีกเห็นว่ามันจะ ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ช่วงต้นๆมันจะสูง จริง ดูสิ แถวนี้รู้สึกจะย้ายบ้านหนีออกไปกันหมดแล้ว
บ้านหลายหลังก็ดีไปนะ
เออ
ใครมีเมียน้อยหลายคนก็ดีไป
<laughs> หลายบ้านนี่มันต้องรถแบบนี้
หลายบ้าน
เห็นไหมน่ะ
โอ้ดูซ้าย
มาเล่นน้ำ วันนี้รู้สึกจะได้ลางานบ่าย
ว่าไปเปลี่ยนชุด
เหตุผลเพราะ <laughs> กลับบ้านไปอาบน้ำ
ไปเปลี่ยนชุด
แค่นี้ จบข่าว